ทดสอบ 15 SMD 3030 นะครับ ตัวนี้จะมีด้านข้างข้างละ 6 แล้วก็ด้านบน 3 นะครับ ก็เป็นตัวนี้จะเป็น 1157 รีเบรกนะครับ ไปรีประมาณนี้ครับผม ครับ แล้วก็เบรกครับ รี เบรก ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกตัวจะเป็น 12 SMD 3030 เช่นกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ จะมีด้านข้างข้างละ 4 แล้วก็ด้านบนอีก 4 นะครับ 12 SMD นะครับ ด้านบนจะมีเลนส์ด้วยนะครับผม อันนี้หรี่นะครับ แล้วก็ เบรกครับ หรี่ครับ เบรกครับ หรี่ เบรก ตอนนี้แสงจะพุ่งไปทางด้านหน้าด้วยนะครับ เพราะว่ามีด้านบนอยู่ 4 หลอด ครับผม 15ครับอีกครั้ง ครับผม 2 หลอดครับ ประมาณนี้ครับ